สิบ วิธีใช้ ไอโฟน ถ่ายรูปยังไงให้ดูโปร ข้อที่ หนึ่ง ถ่ายภาพแบบรัวๆเลย เคยเจอไหมคะ ถ่ายรูปครั้งเดียวมันไม่ถูกใจสักทีอะวิธีการทำค่ะง่ายกว่าเดิมนะคะ คุณแค่กดปุ่มชัตเตอร์เบาๆนะ แล้วเลื่อนมาทางซ้ายค่ะ มันก็จะเป็น burst mode ทันทีเอาขยับขยับเยอะๆ เออ ใหญ่ๆหน่อย แต่ถ้าสมมติคุณกดปุ่มค้างไว้ มันจะเป็นวิดีโอทันที นี่เห็นไหมคะ เราก็จะได้รูปมาเยอะแยะมากมาย ข้อที่ สอง คุณสามารถใช้ปุ่มเพิ่มเสียงเนี่ยในการถ่ายภาพแบบ burst mode หรือว่าภาพต่อเนื่องได้ เข้าไปที่ setting ค่ะ เลือกคำว่า camera แล้วก็เปิด use volume up for burst ทีนี้คุณก็สามารถใช้ปุ่มเพิ่มเสียงในการกด burst mode แทนได้เลยค่ะ ข้อที่ สาม ตั้งเวลาถ่ายรูปค่ะ คุณก็ตั้งเวลาไว้เลยค่ะ จะเอา สาม วินาทีหรือ สิบ วินาทีตามใจคุณเลยค่ะ ข้อที่ สี่ ใครใช้ Apple Watch สามารถใช้ Apple Watch ในการถ่ายรูปได้ด้วยค่ะ เวลาเราถ่ายรูปกลุ่มใหญ่ๆอ่ะมัน work นะ เพราะว่าคุณสามารถแบบพร้อมเมื่อไหร่กดถ่ายได้เลย ไม่ต้องมานั่งรอตั้งเวลาแล้วแบบเออไม่พอก็เอาใหม่เอาใหม่ แต่นี้คุณสามารถกดได้ตามใจที่คุณชอบเลยค่ะ แต่ว่านิดนึงนะ คนที่แบบเป็นคนถ่ายอ่ะท่ามันก็จะแปลกๆนิดนึงเหมือนคนกดนาฬิกาอยู่ ข้อที่ ห้า ถ่ายรูปในโหมดให้กริบและคมแบบรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นค่ะ ปกติเวลาคุณถ่ายรูปตอนกลางคืนใช่ไหมคะ กล้องมันก็จะ detect เรียบร้อยแล้วว่าเอออันนี้ night mode จะต้องใช้เวลาถ่ายกลางคืนแบบ หนึ่ง วิ สอง วิ แต่มันเป็นการทำแบบอัตโนมัติ ดังนั้นภาพที่ได้เนี่ยก็อาจจะไม่ใช่แบบภาพที่คุณต้องการ แต่คุณสามารถเลือกปรับเองได้ว่าคุณต้องการให้มันเป็น night mode กี่วินาที อย่างเช่น คุณต้องการให้มันแบบเก็บละเอียดแสงเยอะๆ คุณก็ปรับไปให้สูงสุดเลย หลังจากนั้นเนี่ยภาพที่ได้เนี่ยมันก็จะละเอียดขึ้นคมขึ้นสว่างขึ้น แต่ว่าคุณก็ต้องถือกล้องนานขึ้นหน่อยค่ะ ข้อที่ หก การกดโฟกัสแล้วเพิ่มลดแสง บางทีเราถ่ายรูปใช่ไหมมันก็มืดไปสว่างไป คุณสามารถจิ้มตรงกลางปุ๊บแล้วก็สไลด์ขึ้นเพื่อเพิ่มแสงสไลด์ลงเพื่อลดแสงลงได้ หรือถ้าคุณต้องการจะล็อกโฟกัสหรือล็อกแสง คุณก็สามารถกดค้างไว้ มันก็จะล็อกที่ที่คุณต้องการเลยค่ะ ข้อที่ เจ็ด ถ่ายวิดีโอได้ในโหมดถ่ายภาพค่ะ งงๆไหมบางทีใช่ไหมคะ เราเปลี่ยนโหมดไม่ทัน คุณก็สามารถทำแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เป็นโหมดถ่ายภาพอยู่นะคะ ถ้าคุณต้องการถ่ายวิดีโอแบบกดค้างไว้เลยค่ะ พอกดค้างไว้ปุ๊บ มันจะเป็นการถ่ายวิดีโอทันที อยากถ่ายนานๆก็สไลด์ฟึบไปเลยค่ะ ข้อที่ แปด Mirror Front Camera ค่ะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า iPhone อ่ะทำได้แล้วนะ เข้าไปที่ Setting Camera เปิดคำว่า Mirror Front Camera หรือภาษาไทยก็คือ เปิดการกลับข้างกล้องด้านหน้า เพียงเท่านี้คุณก็จะได้ภาพเหมือนตอนที่เราโพสต์เลยค่ะ ข้อที่ เก้า ถ่ายแบบ Live Photo คือจะรู้ว่าหลายคนไม่ค่อยชอบใช้โหมดนี้เพราะมันเหมือนภาพมันวืดๆใช่ไหมแต่จริงๆ มันมีข้อดีมากๆเลยนะ เพราะว่าการถ่าย Live Photo เนี่ยมันจะเก็บ moment ข้างหน้าและ moment ข้างหลัง ทีนี้เวลาคุณมันเลือกดูเนี่ยคุณก็สามารถเลือกเฟรมภาพได้เหมือนกัน เข้าไปที่รูปภาพ กด Edit กดสัญลักษณ์ Live Photo เท่านี้ใช่ไหมคะ คุณก็จะมีภาพให้เลือกเยอะแยะเลย คุณก็เลือกเลยว่าอยากเอาภาพไหน ต่อไปอาจจะไม่จำเป็นต้องกดถ่ายรัวๆแล้วนะ ข้อที่ สิบ ใส่เอฟเฟกต์ให้กับ Live Photo ค่ะ มันสามารถใส่เอฟเฟกต์ได้ถึง สี่ แบบเลย สี่ เอฟเฟกต์นะคะ จะมี Live Loop Bounce Long Exposure